สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอมรพเจริญมีรถมานำเสนอหลายคันครับ มาดูคันแรกครับคันแรกเป็น L4018 ครับ L4018 ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับสวยใหม่มากครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาทครับ ถัดมาก็ 4018 เหมือนกันครับยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยครับ คันนี้ก็เอาไป 425,000 บาทครับคุยดีๆก็คันละ 395,000 บาทก็ขายได้ครับนะครับนี่ก็ 4018 เหมือนกันครับ 425,000 บาทนะครับนะ ถัดมาก็เป็น 40 เหมือนกันครับ 40 มีเยอะนะครับตอนนี้ครับ 4018 มี หลายคันครับมีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังให้ทุกคันนะตัวนี้ก็ L4018 ครับราคา 425,000 บาทนะครับนะ ครับ ถัดมาครับเป็น L4708 ST ตัวนี้ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะ ถัดมาครับเป็น L5018 ตัวนี้ 535,000 บาทติดเทอร์โบด้วยนะครับ ถัดมาครับเป็นว่า L4508 คานโค้งนะครับตัวนี้ 295,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L4708 ตัวธรรมดาครับตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้นครับ 455,000 บาทนะ สภาพสวยๆเลยไปดูแถวหน้าครับ ตัวนี้เป็น L45 เป็นไม่ใช่ครับเป็นยันมา45แรง45แรงตัวนี้เอาไป 295,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น L5018 ครับตัวนี้ 503,000เอาไป 495,000 บาทพอครับ ถัดมาครับเป็นคูบูต้านะครับคูบูต้า45แรง ตัวนี้ 255,000 บาทครับ ถัดมาเป็นแชมป์6255นะครับ6255ตัวนี้เอาไป 225,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L3408DI ครับตัวนี้เอาไป 225,000 บาทนะ โอเคครับเรารีวิวไปหลายคัน มาดูเลย ในร้านกันเลยครับ49แรงตัวนี้ก็ 355,000 บาทเองนะครับนะไม่แพงครับ มาดูตัวต่อไปครับ L4708 ST ตัวนี้ 435,000 บาทนะ ถัดมาครับคูโบต้า L5018 ตัวนี้ 495,000 บาทครับ ต่อไปไคโยติครับไคโยติ 365,000 บาทนะทุกตัวมีผ่านหน้าและผ่านหลังให้ครับถัดมาครับเป็น L4708 ตัวธรรมดาตัวนี้เอาไป 395,000 บาทครับ ครับตัวนี้เป็น L4708 ตัวธรรมดาคานโค้งครับตัวนี้ก็ 385,000 บาทนะครับนะ ถัดมาตัวน้อยครับ B21 ตัวนี้เอาไป 135,000 บาทครับโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับยังมีเยอะนะครับรถครับ